สวัสดีค่ะอสันบ้านสาวเชิมครับพี่น้องเมื่อนี้นะค่ะเสริมสิบห้าพี่น้องไปขายกับเข่าค่ะเมื่อนี้นี่โหกับเข่าเขาคือมาเต็มรถถือมือนีน่ะมีอย่างแน่เน <laughed hơn. S 1> ี่ยพี่น้องมึงดูค่ะแกงขี้เล็กนะค่ะแกงขี้เล็กใส่หนังัวเนะค่ะพี่น้องแกงขี้เล็กใส่หนังวัวนะค่ะถุงละยี่สิบบาทแจวหนังวัวกับถุงละยี่สิบบาทนะค่ะเป็นเจวนะค่ะเมื่อนี้แจวหนังวัวก็ยี่สิบบาทส่้นของวานเนี่ยค่ะมีบวชฟักทอง บวชฟักทองค่ะพี่น้องนี่ถุงละสิบบาทค่ะ้วกะ็สาคูขา้าวโพดเนาะคะ่ะนี่ก็สิบบาทคือกันเด้อพี่น้องเด้อสาคูขา้าวโพดค่ะสิบเศษเนาะคะ่ะถุงละสิบบาทไปคับไันนี้พี่น้องเต็มรถเลยยังเหลืองทั้งรูมอีกหนึ่งแถวค่ะบุหลี่ไปขายของน้ำกันพี่น้องม,ม,มันมันค่ะเมื่อน,นี้กับบักอื้บวชฟักทองแกงคีเรกยี่สิบบาทกับแจ่วหนังนะคะ สี่สิบห่างเงินมาไม่ถอนยี่สิบจ้าทุงละสิบบาทเอาสองยางลุงล้มเอาอย่างกับลุงล้มแกงคีเล็กทุงนึงบ่าของวันเอาอย่างเอาถอนละเป็นบ้า ยี่สิบบาทจ้าขอบคุณค่ะนี่แกงคีเล็กกับอันแก้วหนังจ้าถุงกระสาวบาทของหวานสิบบาทของหวานสิบบาทดอกซันแก้วหนังจ้า แกงคีเล็กจ้าจ้าสิบบาทจ้าขอบคุณค่าจ้าเป็นจ้าเป็นสี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาทจ้าแกงคีเล็กทุ้หนึ่งกับของวันสองจ้าขอบคุณค่า ขเล็กจ้าก,กับเจวหนังเด้อค่ะถุงละสิบบาทอันนี้ถุงละสิบบาทของหวานมีสองอย่างเจ้าเจวหนังแกงขี้เล็กเนาะแกงขี้เล็กถุงละยี่สิบค่ะขี้เล็กขาวแกงละขาวขาวค่ะสี่สิบทอนของหวานบ้าบักค่ะทอนหกสิบ ขอบคุณเนนายค่ะถุงบ่ะจ้าจ้า,า,าแม่เอาอย่างแม่เอาบักอือบ่ามไม่มีสองอยางแล้วจ้าอกอือสองจ้า,าขอบคุณค่ะเลี้ยงไปน้ำ เจวหนังกับแกงขีเล็กจ้าของว,<ย>ว <10 S 1> ันส <ละ S 1> ิบบาทจ้าเจวหนังถุงละสักบาทกับแกงขีเล็กก็สักบาทจ้า <laughs> แกงขีเล็กของวันสิบบาทนะจ้าของวันสิบบาท สี่สิบบวกสามสิผาม้สื่อสารเ่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่ว่าคน่ื่อู่่่าู่่า่่่่่่นะ่่่่่่่่่่่ว่่่่น่่่่่่น่่่่่อ่่น่่่่่่่น่่่่่่่่่น่่่เ่่่่ ตอนสามสิบค่ะกับขา้วา,ขาวข้าวโพดสาขูาจ้าถุงละสิบบาทาอันนี้อีถุงหนึ่งกกแกงคีเล็กอันหนึง่งของวันหนึ่งถุงสิบบาทสิบบาทาจ้ากับข้าสาบาท กับขามีเจ้วหนังก yeah. mm ับเก่งค yeah ิเลิกไปเลาะมา่อ huh. นี Pork ่ยอ๋อขอบคุณค่ะบ๊อบเ็ดมันซบอกลิ้นจ้าขอบคุณค่ะถุงถุงหนึ่งเอานี้หรอคะหรือว่าสักคู่เป็นห้าสิบบาทค่ะขอบคุณค่ะเอกจ้าเอ้าถุงปิ้ววะ จ้าของหวานสิบบาทอจ้ามิกได้แกงคีเล็กจ้าเจลค่ะยี่สิบบาทนะคะอาหารของหวานสิบบาทค่ะจ้ายี่จ้าเส้หนังนะค่ะ

โอ้ยาลิดยังยานยุติเตอยาคืออดได้๋่ะซื้อกับข้าวซอยนิดน่าของหวานอ่ะป้าไม่พันของหามีสองย่างจ้าเอาหนึ่งย่างหนึ่งสองเนาะสองถุงเอา เจ้ากะกี้เขากี้แบบไม่ใกล้นี่หูดอว่า,ม,วามีตะบุญบานจะขอได้ค่ะหกสิบบาทค่ะขอบคุณนะคะมือนี้น้อกินเต็มรถเลยเนาะค่ะ <c oughs> <c oughs> แกงขี้เหล็กหนึ่งถุงถุงใดก็นล่ค่ยยอะอาย่างละหนึ่ง บักทองหนึ่งข้าวโพดหนึ่งนะคะเป็นยี่สิบบาทค่ะจ้ากีเล็กขาวเจวหนังเสียบเสียบณอ่ะของหวานอ๋อพระจเจ้า <c oughs> <c oughs> ขอบคุณค่ะเขย่ <c oughs> ขาเนี้อเสเขย่าก่อนทานค่ะ หนังของหวานเอาไม่ยิงของหวานสิบบาทจ้าเดี่ยวหนังโอ้เดีวหนัง,งส่วนเกงขี้ยกลิก่นก็ให้ลูกสาวสองสาวนะ่ะก็ให้ผู้กินผูด้เดียวสบายเอากระน,นึ่งแหมนึง,นงละ่ะอเอาไปอีกอันนึงให้ลูกสาวาใช้มาสาวบาท <laughs> อสนใจ <laughs> ของวหวานสองถุงเดี่ยวหนึ่งค่ะ เซลลลวกกะล้ำมันหวานจุเด้อค่ะซอยจุกะล้ำสี่สิบบาทค่ะโอ,คโอ้อ้งใหม่ปีนี้เ่ได้ไปหาได้ประดมันบ่มีปลาเพิ่นเพิ่นดูเด็กหนึ่งถุงถุงหนังหลายตีบอกไมห่หูตกักไม่ไขเยนไว้อยู่เีขยนไว้ถุงนี้หนังเยอะหนังน้อยสิบะ ซื้อกับเขาแน่สาวบาทจ้าอาหารสาวบาทแก้วหนังจ้าของวันสิบบาทจ้าอาหารสาวบาทเอาละเอาน้ำหวานสองค่าน้ำหวานเอามีสองย่างอย่างละหนึ่งป่ะจ้ามีบักอืออันนี้ก็หลักสาคูกับโพดกับปักทองมือนี้น่ะาลักทองสองเกงขี้เหล็กหนึ่งเป็นสี่สิบบาทค่นะ 20บาทจ้าอาหาร20่ทุกอย่างนะคะแไงกิเล็รสดน้ำดเดำ <c oughs> ี๋ยวนางก็ไปจ้ำนะคะลวกกระหล่ำานหวานของหวานเอาไหมคะไ,มคไปสี่สิบค่ะหงุหงละสิบบาทกระปุกดนน้ำนนกันเอาบปล่าลูกสาว <c oughs> ดดเดียว <c oughs> <c oughs> ได้ลูกซ้ายก็อยากได้ลูกสาวนะ้คะก <c oughs> ันมโนเอาเป็นอิตู้ดอีหยังไปเอานาะ ที่จริงลูกนางก็เป็นพุทสายานนเหมือนและสิไดอีหลีพูดอะนอนเนธน้อเออแกงกระเฉดกระใสหนังจ้าถุงหนึ่งพอกระใสหนังเอาน้ำนัวมันน้อหนังกระเพ้งๆมันน้อนตอนละสิบห้าบาทสินพี่น้องตอนละสิบห้าบาทก็สิไดสามถุงนี่แหละเด้อคนละสามที่ตอนตอนแปดสิบนะคะจ้า ละยี่สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะอ่าเป็นยี่สิบบาทค่ะหวานหวานนะคะจ้ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะได้ละเอาถุงไว้ใช้ต่อนะคะขอบคุณค่ะแถมหนึ่งพอดีละอย่างละสามนะคะมัดไม้กันมันเวบค่ะบุตดหนึ่งมวนยุจ้ะไปยุค่ะ ข่านขี้ตลดไม่แดงไอ้นั่ที่เลือกถ่าใจไม่แดงกันเพรใจไม่แดงกัน,นส่นทรงไม่แดงก่อนค่ะห้าสิบค่ะให้หกสามสิบบวกห้าสิบทอนยี่สิบค่ะขอบคุณค่ะงวยเอีย,อยงบอกโอ้ยเอยกระบาหวางไว้ดีๆเนะา <ยว S 2> <บ>ะเจวหนังค่ะ,าะาสาบาทจ้ะเจลนี่สิบบาทจ้า จ้าบาทค่ะเออแรงจวดึ้นพู้ดิ <c oughs> สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะอ่ะของวันสิบบาทกับอันซาคูข,ขับพวดไม่ปะรวมลาสิบบาทงบัเอือ ถุงหนึ่งแกงขี้เหล็กถุงหนึ่งจ้าสามสบบาทสองอย่างนะอันนี้สาคูกับโูดขอบคุณค่ะจ้า,าแก้วบักเลนใส่หนังแก้วหนังใส่บักเล่นจ้าอันนี้แกงขี้เหล็กอันนี้เอาสองที่หนูสอง 2อ,อันนี้หนึ่งถุงเป็น3ถุง30อันนี้ถุงหน,นึ่งบาทคิดเลยถุงนึงเป็น50สิบบาทพอดีจ้าห้บาทค่ะทอนห้าสนะคะอขอบคุณค่ะบอจ้ากแก้วหนังค่ะ <c oughs> แก้วหนังอันนี้ของวันถุงละสิบาทอาหารสาบาท จ้าถุงกระสาบาทนังใสดังมันใสมันบางเาดองอนน้ออันนี้สิบบาทบัะอื้อใสน้ำกันระเบาดเป็นห้าสิบบาทก็ดีค่ะห้าสิบถอนห้าสิบเราหวังขาจบกบแล้วอันนี้อันบออันนี้เอียงกันหรอครับพูดสาคูมีสองย่างของหวานนะ่ะ ขอบคุณค่ะสิบบาทเป็นสามถุงนะคะสามสิบบาทจ้าสาคูสาคูสาคูบุบี้ยิ้มนี่จะขอกวนกับสาคูเฮ้ยยยยยยายยยยยยบยยยยายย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 ย ขอบคุณค่ะกับเจวหนังโอ้อย่างละถุงป่ะจ้าอย่างละหนึ่งถุงหรือว่าอย่างละเท่าไหร่คะเอาไปเผื่อเพิ่นด้วยไหมถุงละสิบบาทสี่สิบบาทอย่างละสองเนาะจ้าขอบคุณค่ะโอ้ไทยรถนึกว่าพีวไปซื้อของหวานเติ่งของหวานจ้า มีสองอย่างปลาเปียวมีปลาอือกับกบาทของวันสิบบาทาจ้ายาแก่งคีเล็กเส้หนังยุคค่ะ้าเจ้๊<ส>บอกเล่นเส้หนังของ้างสามบาทจ้า,าปลาอ,อือถุงหนึ่งเป็นสามสิบบาท เฮ้เฮ้เฮนล่้เฮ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 ้้เฮ้เด้เฮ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 เอาเ้เฮเก้าฮ้เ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 ซืเฮ้เก้เฮ้เฮ้เฮ้อฮ้กฮ้เ้เฮ้อย้เฮ้เ้เฮ้เฮ้เฮ้ฮ้เ้เฮัเ้เฮ้เฮ้เอ้เอ้เฮ้เฮ้เฮ้อฮ้เฮ้เฮัเฮ้เฮ้เฮ้เอ้เฮ้นฮ้เ้อฮ้้เฮ้เ่้้เฮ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 เเเเ เองคิดสักบาทอาหารสักบาทอันนี้สิบบาทจ้ะอันนี้าตนนาคู่กับโพดถ้าเราไปยุ่งกับต้านนั่นน้ำกับมีสัไปไดประเด็นนั่นเรลืมจ้ะนี่สิบบาทอ่าเป็นสี่สิบบาทค่ะออขอบคุณนะคะยี่สิบบาทค่ะอ่า ขอบคุณค่ะไปอ่ะไรคุณอาสองครั้งเลยเนี่ยโอ้โอ้ตาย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 เขาเคยไผ่เมด่อปีนี่สาวบาทจ้ะของหวานสิบบาทจ้าเจียวเสียบไปลวกผักใส่หน่อยนึงเนาะค่ะจำเขาเจียวสองเาเจียเนาะค่ะเป็นหกสิบบาทค่ะของหวานน้ำบ๊อ ของหวานมีบักอือสิบบาทครับอันนี้ยังก็ล่ะซาคุนค่ะค่ะจด้ออีกถุงหนึ่งไหมสี่สิบบาทค่ะสี่ถุงขอบคุณค่ะสองถุงยี่สิบบาทครับเอสอสมบงผมดีดเลยว่ะ ขอบคุณค่ะขับผมกงขี้เหล็กหนึ่งถุงนะคะ20ยี่สิบบาทขอบคุณค่ะอ๋อหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยสิบบาทจ้าครับกัดก้นเลยไหมหรือว่าจะใส่ในถุง ยายลานลายนางมีปะห้าสิบบาทพอดี <c oughs> จ้าเป็นห้าสิบบาทค่ะขอบคุณนะคะ <c oughs> ขายน้ำตลาดแล้วกันเลาะไปพี่น้องเมื่อนี้เนี่ยกินหอ,อมออกมาหลายเด้อค่ะซื้อของหวานอาหารจ้าอ,อ้น,นง เนียนฟักทองกับข้าโพดสาคูตุงละานสิบบาทค่ะอย่างละสองนะคะสองซีทุ่งเดียวกันรลเปล่าเนาะแค่ทุงเดียวกันรึเล่กอยาขอบคุณค่ะอันนั้เกงขี้ินเหล็กค่ะถุกละ20ยี่สิบบาทขอบคุณนะคะเจวหนังใส่มะเขือเทศอันนี้สิบบาทค่ะอย่านี่เนินี จ้าเป็นสี่สิบบาท,บาทแกงขี้เล็กเด้ของหวานกินไหมคะออนแปดสิบบาทอาหารของหวานเด้อจ้ารสไม่มคะย้ำแรงค่ะ ของวานถุงละสิบบาทยางละสาวบาทเป็นสี่สิบค่ะเป็นบบเอาสองยางบ่าค่ะเองหูบ่ร่ะยดีเยอะเอาจัดหนังเน้นว่าได้ประเาหนเรือยุจ่ะเจ้าหนังคือคือจังได้สาวเฉย ยีบาทค่ะมายุบานเขาบอกเนี้ยัวนี้หุงละสิบบาทคุณค่าอ๋อ้ึ้นหลายใบใช่ไหมยี่สิบบาทจ้าขอบคุณค่ะเกงคิลิกจ้ามือหนีสาวบาทจ้าเกงคิลิกยีส อันนี้เจ้วหนังก็ะดีสิคะจ้าเป็นสี่สิบบาทขอบคุณค่าทอนสี่ร้อยหกสิบทำสี่เอาเอ้าดูด่วนเป็นทอนเดี๋ยวผูดหนึ่งคุณได้ประเดนจ้ะเก้วถุงหนึ่งคือกันสี่สิบบาทค่าขอบคุณค่าอันนี้หนูมันเว็บ ทองบานปะครับของหานสิบบาทอันนี้แกงขี้เล็กด้วจ้ะสิบบาทครับออเยใหญ่โตโตเลยเมาให้หน่อยเนี่ยสามถุงห้าสิบไปเลยค่ะข้าแล้ว รถไ้พี่น้องค่ะรถห้ไข่มุกร้อนๆนะไข่มุกอย่าไม่ได้นะคะมันร้อนห้าสิบบาทค่ะปลาเสริมเหมือนมานเป็นวันเลยนะปลาเสริมปลาเสริมนี่แสบคอเนี่ยเห็นไหมบุญกินนะไปเอาบุญแล้วบุญกินอันร้อนอีห้าสิบเนี่ยถอไ้ไข่มุกด้วยจ้าด้วยจ้าสวยอันร้อนเงินคนนี้จ้าาสวยเออสวยกินเอาไปกินมืออื้นน้ำ สิเมือบ้านเราค่ะเจลหนังค่ะคสามบาทครึ่งข้าวอีกถุง,นงน <15. S 1> หน,นึ่งแล้วไหมห้าสิบบาทค่ะขอบคุณค่ะขายของรุ่นพี่น้องเอาไปเส้นบ้าน <laughs> ขายคำไข่ขเด็กกระดกกระเดือ เหลือสองถุงเลยป้จองไปกินซะบ่เนี่ยเถอะนะจงไปกินซะนะค่ะป้าจะซึมกับคิดอยากอยู่มันกับป้าได้กินจะเกลื่อนเนาะขายเมดอย่า๋ยวเอาไปให้แม่ฮู้นับกันยุ่นะค่ะแล้วเขจะดีใจยุดอกป่ะนะมึงดูนะขายและซื้อพี่น้องมึงดูเนี่ยเต็มรถแล้วบักโมบักสมพุ่นไปนับอยู่นะเนาะค่ะขายเมือแล้วค่ะจงไปกิ่นน้ำน้ำไม่น้องเนาะหอดเหี้ยนละค่ะมึงดูพี่นี่งขายเมือแล้วก็ซื้อมาเต็มรถคือเก่าจักอีหยังแน่บักเต่งโมบักสมเนาะค่ะซื้อมาให้พ่อกับแม่กิ่นน้ำ รอบก็จะเสริมกระขาดไปเลยดิผลไม้โอ้ขายดีขายดีคลองลายกระดอนมื่อนี้น่ะบาสิบ่เมื่เดือนเนาะค่ะไปเขาไปนับตังค์มะบได้จกบาทมือเนี่ยพี่น้องเมื่แล้วแม่บัดียร์บุญสมเนี่ยนะแม่ดูค่ามือนี่นี่ละเงินเฮาเนาะค่ะขายคลองมะมือเนี่ยนี่เงินถอนตำลึงมือเอาเนี่ยนับใบเลยใบไรก็ได้หมดละเมื่อนี้ได้ไปไงเมื่อกี้ว่ามันหยิบถอนผิดไอ้เพื่อนเราเปล่า ชองใบตังไ,ไงอือหนึ่งสองว่ามื้อนี่ขายยี่สิบบาทด้วยพี่น้องอาหารยี่สิบมื้อนี่นะยีไม่อาหารตามสิบเพื่อเห็ุวัทุกคนถามอา,า,อาแก่งเ็ดขมอ,อใกล้ละออต้องไปเก็บอีกก้อนเนาะเดี๋ยวนับด้วยพี่น้องเลจุดบาทค่ะบ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหลง สองพันหนึ่งสองสามซีสองพันสี่ร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะพี่น้องมือนี้ได้สองโอ้ขายของแบบเนี่ยเขาก็ได้หลายยุคตัวน,นี่น้อนมือนี้นึกว่านึกว่าสุบวันได้หลายได้เพราะว่าไม่ได้ขายแก่งฮิตนะแต่ว่าก็ได้เสริมของหวาน,นเนาะขอบใจหลายเนาะค่ะสำหรับมือนี้ก็หารายได้นี่แหละเนาะพี่น้องกับมันเป็นกำไรหมดดอกระค่ะกระทั้งซื้อหนังซื้อนันซื้อ,น,อ,น,อน,นี่น้อมันก็ขาดใจใจไหลายแต่ว่าบางทีว่าดีกว่าบ้าหาอย่างยุคค่ะเนี่ยพี่น้องทึงเสียก็หาต้นหักไปออกกันยังเหลือกำไรอยู่กันยังดีอยู่เนาะค่ะ ดกนกฝาเปไปกำลังใจฝากกดไละค์กดแชร์ได้ด้ค่ะฟีมือแม่หูขายดีลีค่ะสวัสดีค่ะแลวเสิริมหักพี่น้องดะ้ค่ะ